นี่คือโต๊ะปรับระดับไฟฟ้าราคาแค่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ บอกได้เลยว่ามันถูกมากๆ แล้วมันจะดีหรือเปล่า เป็นยังไง มาดูกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว ExtremeIT ครับ ด้านหลังของผมนี้คือโต๊ะปรับระดับไฟฟ้าที่โคตรถูก และผมต้องบอกตรงๆว่า ส่วนตัวผมเนี่ยผมเคยรีวิวโต๊ะปรับระดับไฟฟ้ามาหลายราคามากๆนะครับ มีตั้งแต่หลักพันหลักหมื่นยันหลักแสนที่ผมยังไม่เคยรีวิว เอ้า ก็เราบอกงี้ ผมเคยรีวิวมาตั้งแต่แบบราคา หกพันเก้าร้อย แปดพันเก้าร้อย เก้าพันเก้าร้อย หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย สองหมื่น สามหมื่น ห้าหมื่น หกหมื่น บาท เคยรีวิวมาหมดแล้ว สุดท้ายโต๊ะก็คือโต๊ะใช่ไหมครับ แน่นอนของแพงเนี่ยมันย่อมมีอะไรที่ดีกว่า เช่นมอเตอร์รับน้ำหนักได้มากกว่า ขาใหญ่กว่า รับน้ำหนักแข็งแรงอะไรต่างๆ มันก็วนเวียนกันอยู่แค่นี้แหละครับ แต่หลายๆคนเนี่ยก็ไม่ได้มีงบเยอะ บางคนเนี่ยก็บอกว่ามีงบอยู่แค่นิดเดียวแต่อยากได้โต๊ะปรับระดับไฟฟ้า ผมก็เคยรีวิวไปนะ ตัว หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ เนี่ย แต่รุ่นก่อนหน้านั้นน่ะ มันจะเป็น top โต๊ะที่แบบแบ่งครึ่งไง และเวลาเราใช้งานอ่ะ มันจะรู้สึกมันมีรอยต่อ รู้สึกใช้งานไม่ smooth ผมก็เลยไปลองหามาอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่คือโต๊ะปรับระดับไฟฟ้าจากทาง Fennix นะครับผม เป็นโต๊ะ Ergonomics ที่เป็น top โต๊ะชิ้นเดียวแล้วมีความใหญ่เนี่ยสูงสุดถึง หนึ่งร้อยหกสิบ เซน เออเขามี สอง ขนาดบอกก่อนเลย ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนเนี่ยราคาจะอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็ขนาด หนึ่งร้อยหกสิบ เซนเนี่ยราคาจะอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็คือเพิ่มอีก หนึ่งพัน อ่ะได้ความใหญ่มากยิ่งขึ้น ซึ่งมันอยู่กับพื้นที่ ถ้าพื้นที่คุณมีเยอะแนะนำไปเลยครับ หนึ่งร้อยหกสิบ เซนใช้ได้แบบสบายๆ และถามว่าวางของได้หนักแค่ไหน นี่ คอมเครื่องละ สามแสน วางบนโต๊ะได้สบายๆ แล้วเคสตัวนี้นะครับ น้ำหนักของเขาเนี่ยน่าจะมี สี่สิบ กิโลได้ จออีก ห้า กิโล เมาส์คีย์บอร์ดอีก หนึ่ง กิโลเนี่ย มันรับน้ำหนักไหวนะครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยใช้มอเตอร์เพียงแค่ หนึ่ง ตัว แล้วถามว่ามันปรับ smooth ขนาดไหนนะครับ กดเข้าไปหนึ่งที นี่ ปรับขึ้นเรียบร้อย และได้ยินเสียงไหมครับ บอกได้เลยว่าเสียงเขาเบามาก หกสิบ เดซิเบลเท่านั้นสำหรับเสียงมอเตอร์เวลาทำงาน แต่มันก็มีข้อสังเกตอยู่หนึ่งอย่างนะครับ โต๊ะปรับระดับไฟฟ้าที่ราคาไม่ได้สูงเนี่ย มันจะมีมอเตอร์แค่ตัวเดียว ตอนที่ประกอบเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันมีมอเตอร์แค่ด้านขวาหนึ่งด้านนะครับ ซึ่งถามว่า หนึ่ง มอเตอร์กับ สอง มอเตอร์เนี่ยมันมีความแตกต่างไหมในการใช้งาน แน่นอนมันก็มีในเรื่องของการรับน้ำหนัก แต่ถามว่าของบนโต๊ะตอนนี้มีน้ำหนักรวมเกือบ ห้าสิบ กิโล มันเอาขึ้นได้แบบสบายๆ ดังนั้นไม่ต้องห่วงว่าเฮ้ยโต๊ะมันจะรับน้ำหนักไม่ไหว และถามว่าถ้าเกิดผมลองไปนั่งบนโต๊ะเพิ่มน้ำหนักเข้าไปเนี่ยมันจะไหวหรือเปล่า อยากรู้ต้องพิสูจน์ครับ ผมเป็นคนชอบทดลอง อ่ะ ลองนั่งบนโต๊ะดู ก็ต้องบอกตรงๆว่าโต๊ะมันรับน้ำหนักได้นะครับ ถ้าผมมานั่งนี้ ส่วนตัวผมผมหนักประมาณ เจ็ดสิบ กิโล ของบนโต๊ะเมื่อกี้ สี่สิบ กิโล หนึ่งร้อยสิบ โลแล้วนะ อ่ะ มอเตอร์ไหวหรือเปล่า มอเตอร์หนึ่งตัว เฮ้ย ขึ้นได้แบบสบายๆ แล้วก็ยังคง smooth อยู่เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ถือว่าทำออกมาได้ดี อ่ะ ขอหยุดก่อนสูงเกินผมเสียวนะครับ เนี่ยก็สามารถกดขึ้นสามารถกดลงได้ตามความต้องการนะครับ อ่ะ ลงมาปรับกลับเหมือนเดิมชวิบแน่นอนถามว่ามอเตอร์หนึ่งตัวกับมอเตอร์สองตัวมันจะมีความต่างอย่างไรบ้าง ถ้าคุณวางของบนโต๊ะแบบระดับสองร้อยกิโลอ่ะอ่ะมอเตอร์หนึ่งตัวมันอาจจะขึ้นไม่ได้นะครับ อาจจะรับน้ำหนักไม่ได้ แต่ถ้าคุณใช้โต๊ะเพื่อวางของที่มันเป็นจุดประสงค์เหมือนโต๊ะจริงๆอ่ะ ผมว่าเฉลี่ยนะ average นะ ไม่มีใครวางของเกินหนึ่งร้อยกิโลกับโต๊ะโต๊ะหนึ่งหรอกครับ แค่นั้นมันก็แบบหนักมากพอแล้วนะ แล้วถามว่ามันเอาอยู่ไหม โครงมันสบาย ทำไมมันถึงรับน้ำหนักได้สบาย ตอนประกอบอยากจะให้ดูตรงขาครับ ตอนที่ผมแกะกล่องออกมาเนี่ย ขาด้านซ้ายกับขาด้านขวาเป็นเหล็กทั้งดุ้นหนามากนะครับ แล้วก็ด้านล่างของเขาเนี่ย ส่วนที่มันแปะพื้นเนี่ยมันจะมีตัวน็อตกลมๆใช่ไหมครับเขาเรียกว่าขาโต๊ะ ตัวขาโต๊ะตัวนี้เนี่ยมันสามารถปรับระดับได้ด้วยนะ ก็คือทุกด้านอ่ะมันจะเป็นบิดเหมือนขันน็อตเข้าไป ซึ่งถ้าสมมติข้างไหนที่พื้นบ้านเรามันไม่เรียบเนี่ย เราสามารถปรับให้มันสูงต่ำได้ทำให้โต๊ะเนี่ยมันไม่โคลงเคลง ตรงนี้ถ้าปรับระดับได้ดีๆ ตัวโต๊ะมันก็สามารถรับน้ำหนักได้เยอะมากนะครับ แล้วก็วิธีการติดตั้งอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างง่าย ตัวเครื่องเขาจะมีอะแดปเตอร์แยกออกมาด้านนอกเสียบปลั๊กเอาไว้นะครับ แล้วก็จะมีตัว controller ที่สามารถ save profile ได้ ยึดติดเอาไว้ที่ขอบตัวโต๊ะเนี่ยเวลาติดตั้งอันนี้ผมแอบชอบนิดนึง บางยี่ห้อเขาจะต้องเป็นเอาเรียกว่าอะไร เอาแผ่น top โต๊ะวางไว้ แล้วก็ต้องเล็งว่ามันตรงหรือเปล่า แล้วก็เจาะสดขันสด แต่ตัวนี้เนี่ยเขามี taper น็อตตัวเมียฝังไว้อยู่ที่ตัว top โต๊ะเลยนะครับ เราก็สามารถขันเข้าไปได้ว่าต้องการให้มันอยู่ตำแหน่งไหน มันจะตรงกลางไหม เขาล็อกตำแหน่งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัว top โต๊ะโคตรหนา หนึ่งจุดแปด เซนนะครับ ตัวนี้ top หนามาก หนึ่งจุดแปด เซน แล้วก็เคลือบผิวลามิเนตมา ถามว่าหนาขนาดนี้รับน้ำหนักได้ดีไหม สามารถติดพวกแขนจับจอได้อะใช้คำพูดว่าติดแขนจับจอได้เลย ใครที่แบบชอบใช้แขนจับจอยึดจอแทนขาจอเนี่ยสามารถติดตั้งได้ ไม่ต้องห่วงว่ามันจะรับน้ำหนักไม่ไหวครับ และอันเนี้ยผมขอกลับมาที่ตัว controller ก่อนเนี่ยพูดไปแล้วก็ไปยาวเลย ตัว controller ตัวนี้ใช้งานค่อนข้างง่ายนะครับ ก็คือมีลูกศรขึ้นก็คือปรับขึ้น มีลูกศรลงก็คือปรับลงนะครับ แล้วตัวเบอร์ หนึ่ง สอง สามเนี่ยมันจะเป็นการ set profile วิธีการ save set profile ค่อนข้างง่ายครับ อันนี้สมมุติผมอยากจะ save profile ไว้ที่ความสูงระดับ แปดสิบ ใช่ไหมครับ ผมปรับไว้ที่ แปดสิบ ก่อน อ่ะ แปดสิบเอ็ด แล้วกัน ผมอยากได้ แปดสิบเอ็ด ผมกด S ครับ แล้วก็กดเลข สาม เพียงเท่านี้ถ้าผมกด สาม ความสูงจะมาที่ แปดสิบเอ็ด ผมเซตเบอร์ หนึ่ง ไว้ที่ เจ็ดสิบห้า ผมลองกดให้กลับไป เจ็ดสิบห้า ครับ มาได้ เจ็ดสิบห้า เป๊ะ ผมอยากกลับไปที่ แปดสิบเอ็ด ผมกดเบอร์ สาม ครับ สะดวก แปดสิบเอ็ด อย่างเบอร์ สอง เนี่ยผมเซตเอาไว้ให้มันเป็นความสูงระดับ หนึ่งร้อย เซน ถามว่า หนึ่งร้อย เซนเอาไว้ทำอะไร โต๊ะตัวนี้สามารถปรับได้สูงสุดที่ หนึ่ง ร้อยสิบห้า เซนนะครับ ผมปรับ หนึ่งร้อย เซนเนี่ย เวลายืนทำงานอะไรต่างๆ มันก็จะสะดวกมาก เวลาเราทำงานไม่ควรที่จะนั่งแช่ใช่ไหมครับ เราควรที่จะต้องยืนทำงานบ้าง เดินออกไปเดินเล่นอะไรบ้าง แต่บางครั้งเนี่ยเราพัวพันกับงานตลอด เราก็เปลี่ยนอิริยาบถครับ เป็นยืนทำงานแทนแทนที่จะนั่งทำงานอยู่กับที่ ก็สามารถกดโต๊ะตัวเนี้ยปรับระดับขึ้นไปได้นะครับ พอเราแบบเริ่มเมื่อยแล้ว เราอยากจะนั่ง เราก็กดปรับมาเบอร์หนึ่ง มันก็จะมาความสูงที่ เจ็ดสิบห้า เซนที่เรา save เอาไว้ คือมันสามารถตั้งโปรไฟล์ไว้ได้นะครับ แล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ เฮ้ย พอมันมาเป็นปุ่มอย่างเงี้ย บางครั้งนิ้วเราอาจจะไปโดนได้ใช่ไหมทำให้แบบโต๊ะมันปรับระดับโดยไม่ตั้งใจ เราสามารถเซตล็อกได้นะ ก็คือกดสองปุ่มนี้ ปุ๊บ ค้างไว้ครับ นี่ มันก็จะขึ้นคำว่า แอล โอ ซี นะครับ ตอนนี้ก็คือโต๊ะปรับระดับไฟฟ้าตัวนี้จะล็อกเรียบร้อยแล้ว กดไปไม่มีผล กดอะไรก็ไม่มีผลนะครับ ตรงนี้ข้อดีคือถ้าบ้านใครมีเด็กกลัวเด็กมากดเล่น แล้วของบนโต๊ะเกิดล้มเกิดหกสายไฟดึงรั้งอะไรต่างๆเนี้ยมันอันตรายเราสามารถล็อกไว้ได้โดยไม่จำเป็นที่จะต้องถอดปลั๊กเวลาเราจะปลดล็อกกดสองปุ่มเหมือนเดิมครับ นี่ มันก็จะกลับมากลายเป็นตัวเลขก็เป็นการปลดล็อก อันนี้ถือว่ามีระบบ safety ที่ปลอดภัยมากๆนะครับ แล้วตัวโต๊ะตัวนี้นะครับเขามีสีให้เลือกเยอะมากนะ อย่างตัวนี้จะเป็น top สีน้ำตาลน้ำตาลขาวๆใช่ไหมครับ ขาสีขาว หรือใครอยากได้ top โต๊ะสีขาวก็มี top โต๊ะสีดำขาสีดำก็มี หรือแม้แต่กระทั่ง top โต๊ะสีชมพู ขาสีชมพูยังมีอ่ะเอออันนี้ผมก็แอบงงเหมือนกันนะเผื่อใครแบบชอบโทนสีชมพูใช่ไหมอยากแต่งคอมเป็นสีชมพูสวยงามอะไรต่างๆเขาก็มีให้เลือกเหมือนกันก็ลองดูได้ครับ ราคาแค่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ส่วนตัวใหญ่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ผมถือว่าราคาไม่แพงแล้วคุณภาพแม่งสุดยอด the best ใครที่อยากได้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ใต้ description ให้ครับ ที่สำคัญนะ โต๊ะตัวนี้รับประกัน สาม ปีเลยนะครับ ใครที่แบบว่าเฮ้ยราคามันถูกมากมันจะเสียหรือเปล่า ไม่ต้องห่วงมีการรับประกัน สาม ปีเต็ม เอาจริงๆ โต๊ะที่ผมเคยรีวิวไป หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ ที่เขารับประกัน หนึ่ง ปี ทุกวันนี้มันยังใช้งานได้ปกติอยู่เลย ถือว่าของพวกนี้ไม่ได้เสียกันง่ายๆครับ ก็ใครอยากได้ผมทิ้งลิงก์ใต้ description ให้เรียบร้อยแล้ว ไปกดสั่งซื้อกันเอาแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ทางผมนบ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้า สวัสดีครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย ใช้งานสะดวกโคตร